วันที่หนึ่งเนาะ หนึ่ง ขอคนละสองแชร์จ้า ใครแชร์ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปัง <coughs> ขอคนละสองสองแชร์เดี๋ยวนี้เลย ทุกคนงวดนี้ทุกคนคิดว่าเลขอะไรดังหรอ อุ้ยแมวเขียนไม่สวยแป๊บนึง ทุกคนไม่เป็นไร ฉีกทิ้งใหม่จบ เขียนไม่สวยแป๊บนึงนะทุกคน เอามา วันที่หนึ่ง สี่ มา เจ้นุ๊กงวดนี้ชอบ เก้ากับหกมากนะคะแต่ว่าอันนี้คือเป็นตัวเด่น เจ๊ว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ ห้าสามดังเหรอ หนึ่งมาอันนี้ไม่รู้ วัดดวงเอาทุกคนเพราะว่ารัฐบาลไทยแบบออกแบบ ต้องวัดดวงอ่ะ เก้าดับเหรอไม่รู้ดิ ก็วัดดวงเอาอะไม่รู้อะแล้วแต่เซนส์แต่ละคน นะคะ ก็ เจ๊ชอบเลขเนี้ยเจ๊ก็ก็ตามเลขเนี้ยเออ มา งวดนี้นะที่เจ๊เห็นเห็นนะห้าศูนย์ห้าหนึ่งคือดังมาก นะคะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ดังมาก เออ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าหกอ่ะเจ๊คิดว่าไม่น่าจะออกหรอก แต่ว่าเจ๊ว่าเก้าอ่ะกับหกอ่ะน่าจะมา ห้าหนึ่งห้าศูนย์ดังใช่ไหม เออ อ่ะโอเคมา อ่ะ ศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์เจ็ดปิดโอ้ปิดดังปิดไปแล้ว ขอให้เก้ามา อ่ะขอคนละ กดแชร์ยังกดแชร์ยัง กดแชร์ยัง กดแชร์ยังกดแชร์ยัง สวัสดี สี่พัน คนค่ะ สวัสดี สี่พัน คนดูค่ะ สวัสดี สี่พัน คนดูค่ะโอ้โห หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดปิดรับไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตโชว์ใบนี้ก่อน ที่เจ๊ปล่อยไป นี่จะให้เลขนี้ <coughs> นี่ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เออ ใครอยากตามออมสินตามได้เลยอันนี้อ่ะเจ๊เจ๊ให้แคปแล้วอันนี้ก็คือเป็น เป็นเลขที่เจ๊ปล่อยในกลุ่ม วี พี ปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ อ่ะ ใบ งวดนี้ไม่มีใบน้ำเงิน นะคะเจ๊ชอบสีเขียว อ่ะเห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วเนาะ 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 โอเค มา นะคะสวัสดี สี่พันสี่ร้อย คนดูจ้ะ อุ้ยทำไมคนดูเยอะจังเลยน่ารักที่สุดทุกคนค่ะ น่ารัก มากนะคะ อุ้ยวันนี้คนดูเจ้นุ๊กเยอะมาก มาดูเพราะความสวยของเจ๊ หรือว่าอ่ะเอาแบบนี้ใครเห็นวันนี้เจ้นุ๊กสวยเนี่ยแปลว่าจะแตกสามตัว สวัสดีค่ะเจ๊สงสารเจ๊จังเสียงโอ้ย ดีขึ้นแล้วค่ะ อะไรก็เป็นไปได้นะรัฐบาลไทยอ่ะ เออบอกเลย อ่ะมา ตอนนี้กี่แชร์เลยเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแชร์ก่อน เลขตัวแรกที่เจ้นุ๊กชอบ เก้าสามก็ต้องหกสามเนาะ มีเก้าก็ต้องมีหกมีหกก็ต้องมีเก้า นะคะ แล้วก็ขอฝากเลขสามตัวนิดนึงนะ ทุกคนขาใครชอบตามนะ ใครชอบตามนะ จบ โอเค อันนี้คือเลขชอบส่วนตัว นะคะทุกคน อ่า capture ค่ะ เออใครว่าเจ้นุ๊กให้เลขเยอะก็ไม่เป็นไรนะนี่นะคะก้นนี้เจ้นุ๊กก็ให้ฟัน เก้ากับหกนะคะ เจ้นุ๊กก็ให้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และเจก็ให้เก้าสาม หกสามอีกนะคะ แต่ถ้าเจเม็ดเดียวเลยเก้าห้านะคะ ใครว่าเลขเยอะไม่ต้องตามนะทุกคนจ๋าขอให้คนที่ดูไลฟ์สดของเจ้นุ๊กวันนี้เฮงๆโชคดีนะคะ เอออันนี้คือใบ ใบเขียวนะ เจเน้นเก้าห้าเจชอบเก้าห้าเหมือนกันแต่ว่าอ่ะ มา ชอบใบไหนตามใบนั้นนะคะทุกคน ชอบใบไหนตามใบนั้นรู้เรื่องนะ ชอบใบไหนตามใบนั้น โอเค โอเคนะทุกคน นะคะเจนุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ดูเรื่องนะ โอเคนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบผ่านได้เลย รู้เรื่องนะ โอเคนะ หลุดก็หลุดด้วยกันเข้าก็เข้าด้วยกัน รวยก็รวยไปด้วยกัน โอเคนะคะทุกคน ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนโชคดีแล้วเดี๋ยวเจอเลขสายด่วน